เอาแม่ เลี้ยง ที่ไหนล่ะคะ มีที่ไหน แม่น้ำเหลือบ่
มีแต่น้ำ
จัดให้แน่ค่ะ จัดให้คอนวอยแน่ โอเค นางเอกจัดให้ทีมคอนวอยค่ะ จัดไปเลยค่ะ จัดให้ทีมคอนวอยค่ะ เอาน้ำเลยค่ะ เหลือบ่จ้ะ แม่สวัสดีค่ะ จัดให้ทีมคอนวอยเลยค่ะ เหลือบ่จ้ะ จัดไปเลยค่ะ รู้สึกว่าตกรถอีกบ่มื้อนี้ สิได้เมือรถบัส <laughs> จัดน้ำให้ทีมพี่ๆ คอนวอยนะคะ นี่ค่ะ อยากให้กลับด้วยไหมล่ะคะ เดี๋ยวพี่ อันนี้เอาน้ำให้ทีมคอนวอย แม่ ถ้างั้นแม่จดไว้ได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวให้เจ๊เล่เอาไลน์ แล้วก็โอนให้แม่เอา จ้ะ แม่จดไว้ว่าจักขวด
เดี๋ยวหนูทักไปในเฟซแม่เด้อ
แม่มีเฟซกันบ่คะ
เดี๋ยวมีเฟซแกอยู่
เจ๊เล่มี ทัก จัดเลยครับ น้ำเปล่า น้ำอะไรก็ได้ จัดได้หมดเลย คิดตังค์กับนางเอกนะคะ
ของแม่ 14 คนค่ะ
เอาเลยค่ะแม่ เอาเลยค่ะ เราจะได้ถ่ายให้ก่อน
ขอให้ปังๆ
จัดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
14 คนประดับค่ะ
โอ้ย เมียใส่หัวข่อยเด้อ
กะสิบ่ได้เหมาเบิดถังเลยติจ้า กะสิ
เบาๆ นะ
แบบสบายได้เนี่ย บ่น้ำ
เรียกมันเรียก ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม อ๋อ เป็นทีม มีเป็นทีม
เต้นบ่มื้อนี้สัมผัสก่อน
บ่ลง เหมาน้ำให้ทีมงานเฮาเบื้องหลัง
โอ้ หลอด หลอด หลอด
เหมาน้ำให้ทีมงานเบื้องหลังเฮา
โอ้ ได้อยู่เนาะ
โดย
เกิบเหี่ยวใส่ซักยัง
อุ้ย สูจนเหม็นแม่
มายังนี่
แค้นแฮง ฉันแค้นแฮง
สรุปแล้วเกิบที่ถือเหี่ยวใส่ยังไม่
มื้อนี้ มื้อนี้ก็เกิบไปอยู่เต็นท์พุ้น เต็นท์พี่เปาพุ้น จักไผเตะเกิบฉันไปข้างเดียว โอ้
เกิบเสียอีกบ่บัดนี้
เสียหาเกิบได้นี่
พอดีเลย
เกิบเสีย เมื่อวานถือเขาเหี่ยวใส่ มื้อนี้เกิบเสีย
ขอบคุณค่ะ เบิดเรียบร้อย
แม่จะบาปปะที่นี่ ตาอำนาจคิดตังค่ะ
คิดค่าเสียหาย
ไปเจเล่ไปเอาตังค์สดมาจ่ายเลยกระเป๋าสีขาว
ต้องไปมันข่อยโฟกัส นี่ครับ
วันนี้ไม่หลงเต็นท์เขาหาทำเลให้พี่ดีมาก
วันนี้ไม่หลง อ๋อวันนี้เต้น อ๋อวันนี้ทำเลดี
มีต้นไม้ล้อมรอบ
ก็เห็นรูปเจ้าของสิค่ะ
เห็นค่ะแม่หนูย่างไปป้าดมื้อนี้
เห็นอยู่หมู่บ้านมันอยู่ในหลือโพด
วันนี้ไม่มีกลิ่นฉี่กลิ่นเยี่ยวค่ะ เพราะว่ามันเป็น private
วันนี้อลังการเนาะ
อลังการ
การแต่ว่าห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะต่อคิวยาวนิดนึง
วิวดี แม่นค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นศิลปินเราก็เลยเอาสิน
เอาสินไปตุ่มไปเลยจ้ะ
ตุ้มนะ เอาสินตุ้มแล้วเราก็แค่ขบไว้ขบหัวสิ้นไว้
เออ แม่นค่ะ
มันมีอยู่ มีอยู่จ้ะแต่ว่านู้นว่ามันใส่
แม่กี่บาทคะ
880
880ค่ะ เดี๋ยวน้องเจ
แล้วอยู่ในร่างนั่นละเออเว้ยเอาคุณเอาเต็มเกิน
<laughs> หนูอยากหัวใส่ละเจเล่บัดนี้ เรามีเฟซแม่บ่โอนได้บ่ค่ะ ของป๋าอำนาจเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแกก็มาเดี๋ยวแก
ค่ะ
ใช้ไปเอาไม่ใช่
เดี๋ยวรอน้องเจเล่มานะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เรา
หมดแล้วความเหาหมด
สดชื่นดีไหมครับ นี่ไอ้ที่เมืองหลังเฮา ชุ่มฉ่ำเย็นชื่นใจนะคะ
วันที่21ตลาดฉลองของลาดกระบังวันที่ 22ตลาด
ไม่ได้เมื่อไงดอกเฮา สุดยอดค่ะ ครับผม ครับ ฮะ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็
เขาสิได้เมื่อจะเทื่ออยู่บ่นี่
จากเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นอย่าลืมนะครับพี่น้องหมอชิดสอง
อย่า หมอชิดนั่งอยู่หมอชิดสองร้องไห้ตาแดงคอยแฟนดอนเตอร์เมื่อกี้ไม่เอาน้ำกับเขาอ่ะ หมดแล้วเนี่ย
อ๋อหนูไม่รู้หนูไม่ทัน
ไม่ทัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเคค่ะ
ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยงน้ำใหม่
โอเคค่ะ
เป็นไงคะ
เลิศมาก
เลิศไหมคะรองเท้าบูทค่ะ
เลิศที่สุด
ไอ้บูทตัวนี้มันเป็นบูทคู่ใจพี่ เลิศไหมคะ
ขนาดนั้นโรงงานค่ะเรายังงามพี่น้องค่ะ
เอา รอพี่เจเล่เอาเงินมาจ่ายค่าน้ำอยู่นะคะ บริษัทแม่เพิ่นบ่ยอมกลับเด้นางเอกบ่จ่ายเงิน ติ้งติงติงอะติ้งติงติงติ้งติง
ตำฮงแซ่บอยู่บ่
จ๋า
ตำฮงแซ่บอยู่บ่
แซ่บมากขอบคุณมากนะคะ อร่อยมาก
มากะขันอยากกะบอกได้ที่ไปตำ
โอเค ขอบคุณค่ะนี่น้องที่ตำส้มตำให้กินนะคะ
ผู้ได้เอิ่นนี่ละกัน
โอ้ยคนใจคอนไว้ดีน้อง
ขวัญใจคอนวอย นี่ไงไหนขวัญใจคอนวอย นี่ไงขวัญใจคอนวอย
พยายามหน้าหันมาแล้ว
เออ
เมื่อวานนี่เขาแตกสวดแบบนึง
นะคะ น้ำใจเล็กน้อยให้กับพี่ๆน้องๆ ทีมงานเบื้องหลังของเรานะคะ ทีมคอนวอย ทีมจอ LED โอเคครับ เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวเจอกัน พี่ยังกลับบ่ได้ เจเล่บ่ทันได้มา จอดรถไสบุล่ะแม่ แจ้งจ่างป่างค่ะ หนู งานนี้เป็นงานแรกที่เต้ยลาเช้าที่สุดสำหรับหนู <laughs> ปกติก็ประมาณตี 5 เนี่ยค่ะ ประมาณตี 5 วันนี้ 6 โมงครึ่ง 7 โมงนะคะ
จะเก็บของเสร็จก็ 7 โมง
ใช่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็เพิ่นสิเก็บแล้ว เบื้องหลังเฮา และดูขยะแม่ แล้วขยะแบบนี้ใครเก็บคะ
อ๋อ เขาจะมีคนมาเก็บนะ คน ถ้าเป็นงานส่วนรวมก็จะเป็นพวกชาวบ้านแหละ
ทอดแม่จักบาทจ้ะจ้ะ
880
เลี้ยงน้ำพี่ๆทีมงานเบื้องหลังนะคะ มื้อนี้เงินทิปก็เลี้ยงทีมงานเบิดเลยจ้ะ พอบ่ล่ะ
800
อย่าบอกเด้
20 บาท
เออ โอ้ พอดีเลย
พอจ้ะ พอ พอ
พี่น้องคะ เงินทิปได้ 880 พอดีค่ะ สาธุ ให้ได้บุญได้กุศลเด้อเจเล่เด้อเฮา ได้ทิปเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ หมดกระเป๋าเลย
ปัง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ โดนๆ เทื่อได้เลี้ยงเพิ่นค่ะ ทีมงานเบื้องหลัง เพราะว่าส่วนมากหนูก็จะกลับก่อน ไม่ได้แบบเช้าขนาดนี้ แต่ฤดูกาลนี้ก็คือสอดแจ้งทุกมื้อค่ะ เพราะว่ารับบทเป็นนางเอกเต็มโตแล้วนะคะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ หมอชิต 2 เจอกันเลยค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ ครับ ค่ะ